ศึกษาครับอ้มอรนนท์นะครับพระเอกหนุ่มวัยรุ่น และดาวร้ายประจำทีมงานอดิเทพฟ้ารุ่งนะครับ ดาวร้ายเอกพงษ์แย้มผิว
ปกครองในถิ่น แผ่นดินจอมทอง ทุกคน ยกย่องเป็นใหญ่ สมเป็นราชา ทรงชัย ทุกคนเรื่องใสหันษา
นั่งทุกข์พระทัย อยู่ในสถาน จันทรเทียบทัน นั่งแทน เมืองอัตคัด ยังขาดแคลนความทุกข์มันแน่นใจหนา
รัชทายาท ขัตติยา สูงศักดิ์ ตินามนุษย์ เป็นบุตรดิเรก เป็นเอกบุรุษ ผู้ที่ สูงสุดวงศา
รักษาศักดิ์ศรี ไม่มีเสื่อมโทรม แน่แล้วแนวโน้มอำนาจ คุ้มครองรักษา มหากษัตริย์ ชาติน้อมยอมศาสนา รักษาดินแดน แผ่นดินเพราะนี่คือถิ่น ศรัทธา
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
เป็นหญิงสมแล้ว
เสด็จพ่อและเสด็จแม่
เจริญสุขเถิดราชบุตรของเสด็จพ่อ
ถวายพระพรพระเจ้าค่ะ
ถอยบังคมเพคะ
เจริญสุขเถิดจากเทพ
ถวายพระคม ถวายพระองค์ทุกๆพระองค์พระเจ้าค่ะ
เดินด้วยเจ้า
จอมเทียน และจากเทพราชบุตรของพ่อ
พระเจ้าค่ะ
ที่พ่อเคยดำรัสตรัสสั่งให้เจ้าทั้งสองมันฝึกฝีไม้ลายมือ เพราะภายภาคหน้าถ้ามีอริราชศัตรูเจ้าทั้งสองจะได้มีฝีมือไปต่อกรกับพวกศัตรู
พระน้องท่านก็ชำนาญการในการสู้รบ ข้าพเจ้าก็จะพร้อมเป็นกำลังหนุน ให้พระบิดาทรงวางพระทัยศึกเหนือเสือใต้ ข้าพเจ้าก็พร้อมจะตั้งรับ
สมแล้ว ที่เป็นราชบุตรของพระบิดา
พระเจ้าค่ะ
เพราะอีกไม่ช้าไม่นาน พระบิดาจอมทองผู้นี้ ก็จะสละราชบัลลังก์จอมทองให้แก่จักรเทพเป็นผู้ครอบครองแต่ติดอยู่หนึ่งอย่างเท่านั้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แผ่นดินของเรานั้น ต้องตกต้องเป็นเมืองขึ้นของแก่เอกทัต มาเป็นเวลาหลายปีเสด็จพ่ออยากจะถามเจ้าทั้งสองพร้อมหรือยังลูกที่จะปลดแอกให้แก่แผ่นดิน
กระหม่อมฉันพร้อมแล้วพี่ค่ะ
พร้อมพระเจ้าค่ะพระบิดาท่าน
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ
ถ้าอย่างนั้น
ความเมตตาที่มอบให้กับศิลปินนะครับ
บ้านเมืองเรา ก็คงจะออกแอกออกจากป่าเป็นเอกราชสักทีหนึ่ง ถ้าโอรสของเสด็จแม่ มีชัยชนะในครั้งนี้ เมืองของเรา ก็คงจะเป็นชัยไม่ต้องเป็นทาสเขาอีกแล้วนะลูก
ถ้าเช่นนั้นแล้วหมื่นทัพหมื่นทวนจงจัดเตรียมกองกำลังให้พร้อม เราจะยก กองทัพเข้าสู่เอกทัศ
ระวังพระองค์ด้วยนะเสด็จพี่ รักษาเนื้อรักษาตัวนะลูกเจ้าอยู่เมืองกับเสด็จแม่
พวกเจ้าอย่าช้าฟังข้าตัดชัย จงยก ทัพใหญ่ขยี พวกมาต้องพัง ตายดับเป็นผี จะไม่ปานีมันนา
เราจะยกทัพ ไปปะทะ จะไม่ ลดละหลบหลี สัตว์ตูต้องพ่าย ดับกลายเป็นผีกูจะราวีตามล่า
หัวทรงกำชับ รับบัญชา ออกไล่ล่าโลดแล่น จับดาบมุ่งดิ่งข้ามแดน ด้วยใจหนักแน่นแนวหน้า
รับฟังคำสั่งประกาศสิทธิ์ขององค์ทรง
เข้าใจแล้ว
ไป ข้า อาฆาต โดยที่ไม่ขัดกังขา
พระชื่นชม อุดมโชค รักษาโลกเชิดชาย องค์พระบิดา ถึงว่าไว้ ต้องมีใจ แกล้วกล้า เมื่อชี้ชัด จัดชี้ จัดเตรียม พาชี คดช้าง